ง นักเรียนมองเห็นหน้าจอครูไหมคะ การติดต่อสื่อสาร ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ซึ่งจะลงกับตัวชี้วัด ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยมีมารยาทเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเคารพในสิทธิของผู้อื่น แล้วก็แจ้ง ผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลของผู้อื่นที่ไม่เหมาะสมนะคะเรามาดูประเด็นสำคัญว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง นะคะมาดูประเด็น ศึกษาเลย แป๊บหนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะก็คือ 1. การติดต่อสื่อสาร ผ่านอินเทอร์เน็ต นักเรียนมองเห็นหน้าจอครูไหมคะ
เห็นครับ
ประเด็นที่2ก็คืออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต 3. มารยาทการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต 4. ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจแล้วก็ 5. ตัวอย่างการทำแบบสอบถามความคิดเห็นออนไลน์ อันนี้คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อแรกหัวข้อเดียว คือการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี้ย เราจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ 1. รูปแบบที่ 1 ก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล นะคะ อีเมลเนี้ยเป็นการส่งข้อมูล ในลักษณะที่เป็นข้อความก็ได้เป็นรูปภาพเป็นไฟล์เอกสารเป็นอะไรก็ได้ เป็นไฟล์ใหญ่ๆก็ได้ ซึ่งการส่งอีเมลนี้มันจะมีไม่ว่าจะเป็น ของ Gmail ก็ได้หรือเป็น Hotmail ก็ได้แล้วแต่ใครมี สำหรับนักเรียนโรงเรียนเทพมิตรทุกคนมี Gmail เป็นของตัวเอง นักเรียนเคยใช้ตอนป .4 ใช่ไหมคะ Gmail ของนักเรียนก็คือ ที่เป็นรหัสประจำตัวประชาไม่ใช่เป็นรหัสประจำตัวนักเรียน @thepmit.ac.th ทุกคนมี Gmail เดี๋ยวครูจะสอนให้นักเรียนใช้ Gmail ตัวนี้แต่ตอนนี้เรามาเรียนรู้ โดยภาพรวมของการใช้อีเมลก่อนนักเรียนมาดูหน้าจอของอีเมลอันนี้คือลักษณะของหน้าจอของอีเมลมาดูส่วนประกอบของอีเมลว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง เริ่มจากส่วนแรกเลยที่เขาบอกว่าถึงก็คือ ชื่อ ที่อยู่อีเมลของผู้รับ ตรงนี้เราจะระบุหลายคนก็ได้หนึ่งคนก็ได้หลายคนก็ได้ ถ้าเป็นหนึ่งคนเราก็ใส่อีเมลของบุคคลนั้น แต่ถ้าหลายคนเราจะต้องมีเครื่องหมายจุลภาคขั้นระหว่างคน เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเราจะแจ้งข้อมูลไปยังคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามนะคะ อันนี้คือที่อยู่อีเมลของผู้รับส่วนต่อไปค่ะ สำเนาใช้สำหรับการส่งข้อมูลเดียวให้กับคนอื่นนะคะ คือเราพิมพ์ข้อมูลไว้อันเนี้ยหนึ่งครั้ง แล้ววันนี้เราส่งให้คนหนึ่งเสร็จแล้วเราทำสำเนาเก็บไว้ พอพรุ่งนี้เราจะส่งให้คนอื่นอีก เราก็ไปดึงข้อมูลที่เราสำเนาไว้มาส่งไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่ นะคะ ตัวต่อไปค่ะสำเนาลับ สำเนาลับใช้สำหรับในการส่งข้อความเดียว นะคะ ข้อความเดียวกันให้กับคนอื่น แต่ผู้รับคนอื่นจะไม่เห็นอีเมลในช่องนะคะ อันนี้คือสำเนาลับ ต่อไปส่วนตรงนี้ เป็นส่วนของเรื่อง เรื่องก็คือ เราจะระบุว่าเราจะส่งอีเมลเรื่องอะไรซึ่งเป็นหัวข้อ จะต้องมีใจความชัดเจนกระทัดรัดนะคะ ได้ใจความ ต่อไปส่วนต่อไปคือส่วนของรายละเอียดเนื้อหานะคะ ส่วนของรายละเอียดเนื้อหาเราจะใช้วิธีการพิมพ์ หรือเราจะใช้วิธีการส่งข้อความอย่างอื่น ถ้าพิมพ์ก็คือใช้สัญลักษณ์รูปตัว A ถ้าเป็นตัวนี้สัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับคลิปหนีบกระดาษนี้ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นก็ใช้ส่งอะไรคะ ส่งอะไร ทราบไหม ส่งไฟล์ข้อมูล ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้คือการแชร์ลิงก์อันนี้คืออีโมจิคือสัญลักษณ์การ์ตูนตัวเล็กๆนะคะ อันนี้คือ ไฟล์เอกสารที่อยู่ในไดรฟ์อันนี้ไฟล์รูปภาพ ฉะนั้น ใน การใช้อีเมล เราสามารถส่งเอกสารได้ในลักษณะหลายๆรูปแบบฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปว่าเวลาเราจะส่งอีเมลเราทำได้อย่างไรบ้างนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่ะอันนี้คือขั้นตอนการส่งอีเมล ใครเคยใช้อีเมลบ้างคะ แป๊บนึง
ผม
เคยค่ะ
เคยครับ
ใครเคยใช้อีเมลบ้างคะ
เคยครับ
เคยใช้ค่ะ
อีเมลของโรงเรียนหรือว่าเป็นอีเมลที่น้องตั้งเอง
แม่ที่พี่ทำให้ครับ
ตั้งเองค่ะ
ที่พี่ทำให้แล้วนักเรียนเคยใช้อีเมลที่โรงเรียนตั้งไว้ให้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
เคยใช้ ตอนป .4 คุณเคยเห็น ใช่ไหม
หนู
เคยครับ
ตอนที่นักเรียนเรียนกับครูนิด
เคยค่ะ
เป็นเด็กใหม่กันค่ะ
ไม่ทำครับ
ให้เขียนโปรแกรม Scratch นักเรียนจะต้อง
ผมไม่รู้
เข้าผ่านอีเมลใช่ไม่ใช่ จำได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวนักเรียนโรงเรียนเทพมิตรทุกคนเขาสร้าง Gmail ไว้ให้นักเรียนโดยชื่อที่ใช้เป็น ขอเลขประจำตัวนักเรียนคนหนึ่งค่ะของใครก็ได้ บอกมา25522ใช่ไหมคะอ่ะ Gmail ของนักเรียนโรงเรียนเทพมิตรจะ ใช้ชื่อเป็นเลขประจำตัวนักเรียนต่อด้วย
เลขบัตรประชาชนไหมอะมิตร
@เทพมิตร ไม่ใช่ค่ะ Gmail ที่โรงเรียนตั้งไว้ให้นักเรียนทุกคน เพื่อจะใช้ในการเข้า Classroom ในการเข้าส่งงานได้คือ
ของผม 29798
เลขประจำตัวนักเรียนแล้วก็ @เทพมิตร .ac.th Gmail ของนักเรียนโรงเรียนเทพมิตรทุกคนเลยนะคะ ทุกคนมี Gmail เป็นของตัวเองที่สามารถใช้เวลาเข้าระบบ การส่งงานใน Google Classroom หรือใน Drive ของโรงเรียนนะคะ โดยใช้ชื่อเป็นเลขประจำตัวนักเรียน @thepmit.ac.th ส่วนรหัสผ่านถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนคือ 077 27 2061 ทุกคนมี Gmail เป็นของตัวเองนะคะ ฉะนั้น หลังจากนี้นักเรียนลองใช้ดูลองขอ Gmail ของเพื่อนแล้วก็ส่งข้อมูลให้เพื่อน แต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนรหัสของ Gmail แล้วรหัสผ่าน password นักเรียนจะเข้าไม่ได้ ยกเว้นนักเรียนจำได้นะคะ ฉะนั้นนักเรียนลองเปิดหนังสือไปหน้า 79 ในหัวข้อการเข้าใช้งาน Gmail เห็นหรือยัง เปิดหนังสือหรือยัง ในหนังสือหน้า200หน้า
นะครับ
79 การเข้าไปใช้งานอีเมล นักเรียนลองใช้อีเมลที่ครูบอกเนี้ย แล้วก็ลองส่งข้อมูลเข้าไปหาเพื่อน ลองดูก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่ส่งให้ครูก่อน ให้ลองศึกษา แล้วก็ลองใช้วิธีการส่งอีเมล ส่งข้อมูล อีเมลส่งอะไรได้บ้าง ส่งข้อมูล ส่งไฟล์เอกสาร ส่ง รูปภาพ ส่งอะไรอีกตะกี้
ส่วนลุงตู่
ดีใครใครอายุสวุฒิอีกแล้ว ประจำ
เอาลุงตือ
เล่น เดี๋ยวครูจะสอนมารยาทการติดต่อสื่อสารในระบบออนไลน์ ว่าเขาใช้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ฉะนั้นในหัวข้อการติดต่อสื่อสารโดยใช้ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหน้า 79ไปหัวข้อต่อไปค่ะ
โอ้โหโจตันของใหญ่
หัวข้อต่อไปก็คือ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้โปรแกรมสนทนา หรือว่าแชท นักเรียนดู ตะกี้ครูบอกว่าเราสามารถแบ่งแยกเป็น3ลักษณะ ลักษณะที่1คืออีเมล ลักษณะที่2การใช้โปรแกรมแชท ซึ่งการใช้โปรแกรมแชทเนี้ย นักเรียนคุ้นเคยนักเรียนถนัดช่วยบอกครูซิว่า โปรแกรมแชท เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรในการสนทนากันได้บ้างคะ ใช้โปรแกรมอะไรได้บ้างการสนทนาโดยการแชท ใช้อะไรได้บ้างคะ
ใช้ โทรเหรอ
โปรแกรมอะไรบ้าง
อ๋อโปรแกรม
ใช้ อะไรได้บ้าง
Messenger ค่ะ
ใช้ Messenger อะไรได้อีก Line อะไรได้อีก
ไลน์ค่ะ แล้วก็ IG
IG แล้วอะไรอีก
อ่า อินสตาแกรมมันเยอะไม่ใช่ TikTok เหรอ
อีก
เฮ้ย
อะไรอีก
ใน TikTok มันสนทนาได้นะคะ
Facebook อะไรนะ
ใน TikTok มันสนทนาได้ค่ะ
อะไรนะ ก็ใช่นี่ครูถามว่าเราใช้โปรแกรมอะไรสนทนาได้บ้าง ตะกี้เพื่อนบอกมี Line มี
TikTok ค่ะ
Messenger มี Instagram มี
เฟซบุ๊กค่ะมิส
Facebook TikTok อะไรอีก
แค่นี้แหละหนูจำ ทวิตเตอร์ใช่ใช่ใช่
เปิดไมค์ก่อน
เปิดแล้ว
หนูใช้แค่นี้เพราะณปัจจุบันหนูเคยได้ยินคำว่า Skype ไหม แต่ Skype เนี่ยมันเป็นโปรแกรมสนทนาก่อนหน้านี้ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้วนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าถ้านักเรียนดูในหนังสือมันค่อนข้าง แต่หนังสือเพิ่งออกมาแค่ปี2ปีแต่ว่าเทคโนโลยีมันถือว่าล้าสมัยเพราะเดี๋ยวนี้ ภายในไม่กี่เดือนเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนาตัวใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นเราจะตามไม่ค่อยทันถ้าเราดูหนังสือจะเห็นว่าข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเป็นยังไง มันค่อนข้างที่จะช้า ล้าสมัยแต่ณปัจจุบันมันพัฒนา ไปได้มากมายฉะนั้นการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตโดยการสนทนาหรือว่าการแชทสามารถใช้ได้หลายโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Line เป็น Facebook เป็น Instagram เป็น TikTok เป็น ที่นักเรียนพูดมาตะกี้เยอะแยะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใดๆก็ตาม มันมีหลักเกณฑ์มันมีการใช้ที่ถูกต้องนะคะเรามาดูว่าการใช้ช่องทางการสนทนาหรือว่าช่องทางแชทนะเราจะต้องดูอะไรบ้าง ส่วนแรกเลย
คุณครูคะ
เราจะต้องดู ชื่อผู้รับก่อนที่จะส่งข้อมูลฉะนั้นเมื่อเราจะส่งข้อมูลหรือว่าจะแชทจะสนทนากับใครขั้นแรกเราต้องดูก่อนว่าชื่อคนที่เราจะคุยด้วยนั้นถูกต้องไหม ถ้าเราเลือกมาผิดเอาสมมุติว่าเราจะนินทาเพื่อนสักคนหนึ่ง กับคนนี้เราบอกว่าเราจะนินทานายเอแล้วเราจะคุยกับนายบี แต่เผอิญไปกดผิด ไปกดโดนนายเอแล้วก็ไปนินทาเพื่อน เพื่อนก็เห็นหมดเลยว่าเราพูดฉะนั้น ก่อนที่จะทำอะไรลงไปขั้นแรกเลยจะต้องตรวจสอบผู้รับให้ถูกต้องก่อนไลน์ส่วนตัวยังไม่เป็นไรถ้าเป็นไลน์กลุ่มปั๊บ ส่งอะไรไปปั๊บแล้วผิดข้อมูล ใครเห็นเพื่อนเห็นรู้กันทั่วเลยนะคะฉะนั้นอย่าลืมว่าขั้นแรกเลยจะต้องตรวจสอบชื่อผู้รับให้ถูกต้องก่อน เมื่อตรวจสอบชื่อผู้รับแล้วเราจะพิมพ์อะไรลงไป ในการสนทนาขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะการสนทนาจะต้องเป็นถ้อยคำที่สุภาพ นอกจากเป็นถ้อยคำที่สุภาพแล้ว เราจะต้องระบุใจความให้ กระทัดรัดชัดเจนนะคะเช่นเป็นการนัดหมายเป็นการบอกอะไรเราจะต้องบอกให้ชัดเจนแล้วก็สั้นๆอย่าอารัมภบทยืดเยอะแยะจนเพื่อนขี้เกียจอ่านแล้วก็ไม่ได้ใจความนะคะแล้วก็ ในการสนทนาเนี้ย ประการสำคัญเลย จะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนที่จะเอาไปโพสต์เช่นเราไปเห็นข่าวที่เพื่อนส่งต่อกันมาว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วเราไม่ได้ตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นถูกต้องไหมเป็นความจริงไหมเราก็ส่งต่อให้เพื่อน ทีนี้พอเราส่งต่อปั๊บมันเป็นหลักฐานแล้วว่ามันมาจากเราถ้าข้อความนี้มันผิดมันบิดเบือนจากความจริง คนที่เห็นข้อมูลที่เพื่อนบอกเนี้ยสามารถแคปหน้าจอแล้วเอาไปฟ้องร้องได้มันเป็นหลักฐานฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะต้องตรวจสอบให้ถูกต้องเพราะมิฉะนั้นมันจะเป็นหลักฐานในการถูกมัดตัวเองเลยนะคะในการสนทนาแบบออนไลน์มันไม่ใช่เหมือนคำพูดที่พูดแล้วมันหายไปเลยแต่การพิมพ์การใส่ข้อความเนี้ยมันจะประทับติดไว้เลยถ้าเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องไม่เป็นไรแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ผิดซึ่งณปัจจุบันนี้นักเรียนจะได้เห็นข่าวเยอะแยะมากมายว่าคนนั้นฟ้องร้องคนนี้เนื่องจากหมิ่นประมาทเนื่องจาก ใช้กฎหมายใช้ ผิดประเพณีผิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะโพสต์อะไรลง
ผู้ชุมนุมถ้าพูดถึงผู้ชุมนุมคนแรกเลย
เรา ดูก่อน
อะไร <laughs> ครูก็ถามว่าอะไรผิดในสังคม <laughs> ก็บอกว่าผู้ชุมนุม
อะไร ครูพงษ์คุยกับใคร
พูดอยู่กับพ่อครู
ไม่ด้วยถ้าไม่พูดกับครูอะ
ผมพูดผิดผมลืมเปิด
ต่อไปนะคะ ไม่เผยแพร่ภาพหรือข้อความที่ผิดกฎหมาย นะคะ แล้วก็ ไม่ส่งต่อข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น เช่นเราได้ข้อมูลของผู้อื่นมา ซึ่งเป็นข้อมูลลับที่เพื่อนเขาเก็บไว้ และเขาจำเป็นจะให้ต้องให้เราคนเดียว เราไม่ต้องเอาข้อมูลนั้นไปส่งต่อให้คนอื่นนะคะ อันนี้คือการใช้ โปรแกรมการสนทนาไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใด ๆ ก็ตาม เราจะต้องใช้ให้ถูกต้องให้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยทั้งตัวเองและคนรอบข้าง แล้วก็ประการสำคัญเลย ใน การสนทนาออนไลน์ เราจะไม่ นินทาผู้อื่น ถ้าเมื่อไหร่เราพลาด มันจะเป็นหลักฐานที่ผูกมัดตัวเราเองนะคะ ฉะนั้นการจะนินทาใครให้พูดกันต่อหน้านะ ไม่ต้องมาพิมพ์นินทาในโซเชียลมิฉะนั้นมันจะเป็นหลักฐานในการผูกมัดตัวเอง อ่ะ ต่อไปการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตอีกรูปแบบหนึ่งคือบล็อก อ่ะบล็อกคืออะไรบล็อกคืออะไรคะ บล็อกคืออะไร
ปิดการมองเห็นไงคะมิตร
บล็อกคือการปิดการมองเห็นใช่ไหม ใช่ไหมคะ
นะแต่ว่าหนูก็ไม่จริงนะ
อ่ะ
เพราะว่าปกติเราก็เจอ
ครับ
ใช่ครับ
หน้ากันอยู่ทุกวันถึงบล็อกไปก็เห็นหน้ากัน
โอเค
ให้คนเขียนข้อความ
อยู่ดี
อันนี้คือความเข้าใจของนักเรียนบล็อกที่ครูพูดถึงกับบล็อกที่นักเรียนเข้าใจคนละตัวกันเอานักเรียนเปิดหนังสือดูที่หน้า 84
ก็จะ บล็อกอีกตัวอย่างก็คือบล็อกกล่อง
บล็อกบล็อกอีกอย่างคือบล็อกกล่อง
แล้วก็บล็อกอีกอย่างก็คือบล็อกใน
อยู่ใกล้แล้วอามิน นักเรียนดูหน้า 84 บล็อกนะคะเป็นการเขียนเว็บไซต์
บล็อก อ๋อ สแกมเหรอ
รูปแบบหนึ่งสามารถทำได้ง่ายด้วยตัวเองและไม่เสียค่าใช้จ่ายเน้นการนำเสนอข้อมูลเฉพาะด้านตามความเข้าใจหรือความต้องการของผู้ เขียนโดยผู้อ่านและผู้เขียนสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้บล็อกส่วนใหญ่เขาจะใช้สำหรับการโฆษณาท่องเที่ยวการขายสินค้า การทำอาหารหรือแม้แต่การเรียนการสอนก็มีบล็อกที่จะทำได้บล็อกคือเหมือนกับการเขียน เว็บไซต์หนึ่งหรือการทำเพจหนึ่งที่เขาจะมีเป็นช่องไว้ให้ว่าอันนี้คือแบนเนอร์อันนี้คือหัวอันนี้คือจะใส่ข้อมูลบล็อกของเขาคือการระบุตำแหน่งให้เราใส่ข้อความเป็นการเขียนโปรแกรมโดยบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์จะเขียนบล็อกตั้งไว้ให้เรา
อ๋อหนูรู้แล้วหนูพอครูพูดแบบนี้เออหนูเข้าใจแล้ว
บล็อกก็คือจะมีบล็อกเกอร์เขียนล็อกตั้งไว้เราว่าเราช่องนี้
ใช่เป็นอาชีพ
มันเป็นการเขียนเว็บไซต์แบบง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ตามรูปแบบที่บล็อกเกอร์ตั้งไว้ให้ แล้วก็ ในบล็อกเนี้ยมันสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลแล้วก็จะสนทนากันได้ด้วยจะแสดงความคิดเห็นว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ฉันต้องการแบบนี้อันนี้คือบล็อกที่เราใช้ในการสื่อสารกันฉะนั้นบล็อกตัวนี้ไม่ใช่บล็อกที่ไว้สำหรับปิดกั้นในตัว LINE ในตัว Facebook นะคะบล็อกตัวนี้คือมันเหมือนพื้นที่สำหรับให้เราเอาข้อมูลไปประชาสัมพันธ์หรือว่า ถ้าเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ ครูจะมีข้อมูลให้นักเรียนแค่ ในหัวข้อเดียวก็คือการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งจะแบ่งออกเป็น3รูปแบบใช่ไหมคะ แต่ทั้ง3รูปแบบนี้ครูให้นักเรียนทำงานเดียว เดี๋ยวขอให้กลับไปดูงานแป๊บนึงก่อนนะคะเดี๋ยวกลับไปดูงานก่อนว่าครูให้นักเรียนทำอะไร
มีดคะแฮกเกอร์กับบล็อกเกอร์มันคล้ายๆกันไหมคะ
อะไรนะคะ
แฮกเกอร์กับบล็อกเกอร์มันคล้ายๆกันไหมคะ
แฮกเกอร์คือคนเข้าไปแอบขโมยข้อมูล ใช่ไหม
ก็คือสายลับแล้วมั้งครู
ใช่ค่ะ
เขาแฮกเกอร์นี่แฮกข้อมูลของคนอื่นหรือเปล่านะครับ
ข้อมูลของผู้อื่น เขา
โอ้
ใครเล่นอะไรเนี่ย
ครับ
เอา
มิดคะ
ครูคะวันนี้มีการบ้านอะไรคะ
ดูงานค่ะ
ค่ะ
อืม
มิสครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ ครูมีใบงานให้นักเรียน1ชิ้น
ตายตัวเดียว
นี้ ครูให้นักเรียน ออก สนทนาออนไลน์
โต้งที่เกต โต้ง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 
อะไรก็ได้นะคะที่ใช้ในการ
มิสครับมันไม่ได้ยินนะครับ ขอโทษนะครับ มันไม่ได้ยินนะครับ มันไม่รู้เสียงอะไรเมื่อกี้
ยศวุฒิปิดไหม
โต้งเป็นนะ
เอาปิดแล้วอ่ะเอามือปิด
ปิดที่ไหน โอเคได้ยินหรือยังคะ
อันนี้หนูขอแคปไว้ได้ไหมคะมิด
ได้ยินเลยครับได้ยินแล้วครับ
มิตรครับเดี๋ยวมิตรส่งมาทางไลน์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวฟังก่อนค่ะส่งให้ฟังก่อน เดี๋ยวฟังทีเดียวอธิบายเลยค่ะนักเรียนดูนะคะใบงานอันนี้ครูให้นักเรียนเลือกโปรแกรมสนทนาออนไลน์มา1โปรแกรมที่นักเรียนใช้อยู่เป็นโปรแกรมอะไรก็ได้หลังจากนั้นนักเรียนก็ใส่ชื่อโปรแกรมที่นักเรียนเลือกมาข้างล่างนี้ค่ะพอเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วให้นักเรียนวาดสัญลักษณ์ถ้าเป็น Facebook สัญลักษณ์มันเป็นอะไร
F ไหมครับ ตัว F
ถ้าเป็นลายสัญลักษณ์มันเป็นอะไร
สีเขียว
จำไม่ได้อะมิดของผมมันไม่มีอ่ะ
มันจะเป็นสีเขียวเหมือนละ
ไม่เลยมันต้องเป็น L ไหม
เป็นอินสตาแกรม
เหมือนหัวใจอะมิตร
ถ้าเป็น
ผมมีแต่ message มิด
สัญลักษณ์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ตัวที่ นักเรียนเลือกหลังจากนั้นให้
L N
นักเรียน
L N E
อธิบายการใช้โปรแกรมนะคะอธิบายว่าโปรแกรมนี้มันเป็นยังไงใช้ยังไงแล้วก็บอกประโยชน์ด้วยว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง นะคะ สำหรับใบงานอันนี้ เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปให้ในไลน์กลุ่มส่งงาน วิชาวิทยาการคำนวณ ครูส่งไลน์ให้สองแบบก็คือครูส่งไฟล์ Word ไปให้หนึ่งแบบ แล้วก็ครูส่งไฟล์ PDF ไปให้หนึ่งแบบ งานชิ้นเดียวกันแต่ส่งสองลักษณะ แล้วแต่ใครเลือก ทีนี้เวลาทำส่งกลับมา ทำส่งได้หลายสามรูปแบบ ก็คือหนึ่งถ้าใครจะเอาไฟล์ Word ไป แล้วก็ทำมาใน Word เลย แล้วก็เซฟแล้วก็ส่งกลับมาเป็นไฟล์ Word ก็ได้ สองใครจะเอาไฟล์ PDF แล้วปริ้นออกมา เป็นกระดาษแล้วก็เขียนเขียนเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาก็ได้ แต่ใครที่ไม่ได้ทั้งใช้เครื่องกับปริ้นก็ไม่ได้ อนุญาตให้ลอกลงสมุด แล้วก็เขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาก็ได้ ฉะนั้นทำได้กี่รูปแบบ
สองรูปแบบ
ทำได้กี่ นะ
สามรูปแบบค่ะ
สองสามรูปแบบ
ทำได้สามรูปแบบคือจะดาวน์โหลดไฟล์ไปทำในคอมก็ได้ จะปริ้นออกมาเขียนแล้วถ่ายรูปส่งก็ได้ จะลอกลงสมุดแล้วส่งก็ได้ จะส่งวิธีไหนก็ได้ แต่ขอให้ส่งงานมาให้ครูด้วย โอเคไหมคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เลือกมาโปรแกรมเดียว โอเคไหมคะ ครูกลับมาหน้าจอหลักทุกคนเปิดกล้องก่อน ทุกคนเปิดกล้องก่อนค่ะ ก่อนที่